Dum dum dum
Oh, Sunday.
dum dum
Oh, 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 Monday.
dum.
เดี๋ยวจะทำเสียง เข้าไหม สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง Patty Style Patty Style by Sweden นะคะ วันนี้ก็ทำงานนิดหน่อยช่วงเก้าโมงเนาะ พอเสร็จก็จะพาทุกคนมาเดินเที่ยวในเมืองค่ะ หน้าหิมะนะคะ ก็ลงทุนนะคะ ที่จะเอาบรรยากาศตอนนี้เลย เพราะว่าบางครั้งถ้าเรารอเวลา บางทีเราอาจจะไม่ได้ภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ ไปดูข้างหลัง ชื่อสวยมาก ตรงนี้นะคะที่เราคิดว่ามันสวยที่สุดเลย ก็จะมาฝากทุกคนนะคะ แฟนๆช่อง Patty Style by Sweden นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ให้ไป เดี๋ยวจะทำเอาภาพสวยๆมาฝากกันอีกเนาะ รู้ว่ามีคนชอบหิมะเยอะเลยนะคะ ไม่ได้มาเองก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ที่สวยๆเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นที่ popular เหมือนกันนะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวกัน ตรงนี้สวยมาก เป็นแบบว่าแลนด์มาร์คเลย เออ อย่าสั่นสิใช่ไหม เดินมาค่ะ สุดลูกหูลูกตา นี่นะคะ วิว เดินมานี่ก็เหงื่อออกอยู่นะเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยแหละ ออกกำลังกายกับเด็กๆนิดหน่อย แต่ก็อันนี้ก็เดินออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวด้วย ถ้าวิวตรงไหนสวยๆก็จะจ่อให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งที่ที่สวย แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะ มาจ้ะ ตอนนี้นะจ๊ะ เป็นใครอยากเห็นหิมะนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พามาลุยหิมะกันเลยอะ สถานที่ที่สวยด้วยนะ เราจะข้ามไปตรงสะพานนู้น ไปพร้อมกันเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวแตกเว้ย ข้ามไปเลย แล้วมีที่จักรยานเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้มีความตั้งใจอยากจะพาทุกคนไป ชมสถานที่สวยๆพร้อมกับบรรยากาศ หิมะตกนะจ๊ะ แฟนๆช่อง Patty Style นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย จะได้มีกำลังใจลุยหิมะมาฝากนะคะ ทุกวันก็ลุยหิมะแหละสวยกว่านี้อีกแต่ว่า <coughs> ถ่ายไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราอยู่กับเด็กๆจะถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็ ส่วนตัว ก็ ถ่ายให้ทุกคนได้ดู ไว้ ไฟแดงอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรก็ไปได้ ปวดตรงท้องขาไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่า มันต้องเก่งไงเดินหิมะ มาตรงนี้ เห็นปะคะ บรรยากาศ ตรงนั้นน่ะที่เป็นเหมือนปราสาทอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ ค่ะลงทุนมาก ทำงานเสร็จไม่กลับบ้านนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูจ้ะ สวย เพราะส่วนตัวก็ชอบมากนะที่เนี่ย ส่วนตัวชอบมากเลย ก็เลยอยากให้ทุกคนเห็น ด้วย เป็นอะไรที่สวยนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็ต้อง เห็นด้วยมันสวยเนาะ พาเดินไป ปราสาทแม่มด <laughs> แต่จริงๆแล้วมันเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ ประวัติของประเทศสวีเดนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวย ช่วงมีหิมะยิ่งสวย ไปกันจ้า ไปกันไปกัน ไปกันไปกัน ดูหน้าคนถ่ายหิมะเต็มผมเลย แต่มันร้อนนะ เพราะว่าเดินมาไกลอยู่นะ ดูวิวดูวิว ร้อนเดินมาไกล แต่ช่วงนี้เยี่ยมมันสวยหมดเลย ก็เลยอยากให้เห็นตรงนั้นก็มี เดี๋ยวจะพาไป จะ มาลุยกันต่อเลย นี่ รอบๆดูหิมะ ขาวโพลน ตอนนี้ ด้วยความแบบเดินไกลอ่ะ เหงื่อออกอ่ะ เฉยเลย นี่นะครับ พิพิธภัณฑ์นอ Nordiska Museum นะคะพิพิธภัณฑ์ ที่เรา ที่ตอนที่มาสวีเดนใหม่ๆอ่ะแล้วที่โรงเรียนเขาพามา เราจะรู้สึกว่า มันเหมือนกับ ปราสาทแม่มดอ่ะ ในเทพนิยายว่าไหม ใครเห็นด้วยมั้ง เฮ้ย หลอนมาจ้ะ ดูดิ แต่มันสวยมากเลยอยากให้ทุกคนเห็นน่ะเป็นแฟนช่อง Patty Style เนาะ เคยพาน้องมาช่วงซัมเมอร์นะคะลมแรงมาก เป็นวิวที่ดีมาก ขลังมากบอกให้แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศของ หิมะตกนะจ๊ะ ก็ ลงทุนเดินมานะคะ เพื่อ เพราะรู้ว่ามันสวยมากเพราะเคยมาแล้วไง ตอนที่เรียนอยู่หลายปีแล้วล่ะ จะพาดูรอบๆเนาะ โอ้ยดูทหารม้าสิ ดูขลังมากเลยอะ ประวัติของใน ประเทศสวีเดนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดวันพุธนะเข้าฟรีนะ เคยพา น้องชายมา เที่ยวสวีเดนแล้วก็ได้ชมฟรีนะจ๊ะที่นี่ สวยมากจริงๆใครมาเที่ยวสวีเดนห้ามพลาดครับ ขอดู นะ ดูรอบก่อน สูงไป จะพาดูรอบๆเลยจ้ะ เพราะมันสวย นะ เดี๋ยวจะทำเสียง เข้าไหม สวยมาก ขอบอกห้ามพลาดเลยครับวิวนี้ ใครไม่ให้เต็มร้อยนี่ ไม่ใช่แฟน คอแฟนหิมะ <laughs> เมืองหนาวเนาะ มันเป็นอะไรที่สวยจ้า อันนี้คือส่วนตัวชอบ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบด้วยหรือเปล่านะ แต่ก็เอามาฝากในช่อง Patty Style นะคะ by Sweden ค่ะ เราอยู่ประเทศนี้เราก็ต้องห้ามลืมวิวตอนหิมะตกนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตรงข้ามจากมิวเซียมนะคะ ก็จะเป็นลานกว้างสำหรับออกกำลังกายก็ได้ แล้วก็เป็นที่จอดเรือด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีเรือจอดหรอก เพราะว่าเขาเก็บขึ้นบกกันหมดแล้วนะคะ เก็บขึ้นฐานกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเมืองหนาวค่ะ ล่องเรือไม่ได้นะคะ แต่จะพาไปดูสวยไหม <laughs> เพื่อแฟนๆช่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย เดินลุยหิมะจ้ะ จริงๆแล้วการเดินลุยหิมะออกกำลังกายว่าทำไมเขาออกกันวะ มันเหงื่อออกเว้ย มันไม่หนาว มันไม่หนาวอย่างที่เราคิด วิวโคตรสวยอะ บอกเลย วิวหลักล้าน ยอมเหนื่อยหน่อยวันนี้วันหยุด ที่ที่เขียนไว้ใน Facebook อะ บอกว่าเหมือนสวรรค์อะ เหมือนไหมล่ะ เนี่ยมันขาวโพลนแบบนี้ แล้วตอนนี้หิมะก็ยังตกไปโปรยอยู่เลยนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่พายุนะ ภายในอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีพายุอยู่ดิ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะคะ ตกปล่อยๆ ลืมหูลืมตาได้อยู่นะคะ แล้วก็จะพาไปถ่ายริมน้ำ ไม่มีใครเขาเดินไปเลยว่ะตรงนู้นนะ ไม่น่าจะไปได้ ลื่นหัวแตก มุมนี้เป็นไง พัดก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหลังเป็นทะเลหิมะ ก็ไม่ได้หนาวอย่างที่เราคิดเนาะ เย็นสบายดี เดินลัดมาเฉยเลย เปียกนะครับ ว่าหยิบไม้มาอยู่แต่ เดี๋ยวให้ดู จะทำอะไรเนี่ย โอเครอมา น่าจะทำ snowboard เอ้ snow ไอตัว ตัว ตัว snow อะนะ ไปดูตรงนี้ก็สวยวิว ต้องถ่ายอยู่หรอ ก็ เมื่อกี้นะคะ ที่ว่าถ่ายถ่ายอยู่แล้วนะคะไอ้โทรศัพท์ของเราก็น็อกไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาหนาวละมั้ง เพราะว่าเราจำได้ว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไปอ่ะ เจ็ดสิบฝ่าและเราอ่ะไม่ได้ใช้อะไรมากมายถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วก็วักแล้วก็ เอาแบบที่ช็อตเพราะว่ามันใช้เวลาเดินอ่ะไกลอยู่นะคะ แบบว่าสมมุติเราใส่เสื้ออะไรไปสองชั้นสามชั้นอะไรเงี้ยหมวกเหมือกเงี้ยข้างในเราอะร้อนแต่อากาศข้างนอกอะเย็นคือมันสู้กันแบบ แล้วโทรศัพท์มันก็คงแบบว่าทนทานไม่ไหวอะมันก็เลยแบบว่า พอเปิดมาอีกทีอ้าวน็อก ไม่ตื่นเย็นหลับ <laughs> ก็เลยแบบโอ้ยจะถ่ายภาพตอนกลับมาสักหน่อยมันก็สวยเหมือนกันนะคือแบบว่า ไอ้ข้างๆทะเลสาบอะ มันจะเป็นแบบพวกเรือใหญ่ที่เขาจอดไว้อะบางที่ว่าเป็นเป็นร้านอาหารจอดแบบเป็นร้านอาหารให้คนอะ มานั่งกินชมวิวอะไรเงี้ยมันก็สวยอะแต่ก็เลยไม่ได้ได้ภาพตรงนั้นมานะคะก็เลยว่า ก็เลยมาปิดคลิปที่บ้านคือว่า ไอหิมะอะมันตกเหมือนฝนอะมันเป็นแบบ ตกตกแล้วก็หยุดตกตกแล้วก็หยุด ตลอดเวลาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะแล้วมันไม่ตกนะแปลอยู่ได้นานเลยคือแบบไม่เป็นอุปสรรคเลยแต่นี่มันตกแล้วมันใส่หน้าเราเห็นปะคะมันจะเป็นแบบว่า แบบว่าเหมือนกับพายุเข้าเข้าเข้าหน้าเราอะตอนแบบไม่ไหวเลยเลยก็เลย ครึ่งทางก็เลยนั่งรถกลับมา ก็นั่นแหละค่ะ ก็รู้ว่าหลายๆคนชอบความสวยงามของหิมะก็เลยวันนี้ลงทุนนะคะให้กับแฟนๆช่อง Patty Style นะคะได้เห็นบรรยากาศ ของประเทศสวีเดนเวลาหิมะตก แต่ที่สังเกตคือคนออกมาเยอะมากนะคะคนออกมาเยอะมากไม่กลัวหิมะไม่กลัวอะไรกันเลยแล้วก็ เดินมาออกกำลังกาย พบปะสังสรรค์คุยกันเดินสวนกันเยอะมากเจอคนรู้จักด้วยเมื่อกี้หนึ่งคน เขาพาหมามาออกกำลังกายเนาะ ก็มาฝากกันวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะคลิปนี้บรรยากาศหิมะ กับวิวหลักล้านที่เอามาฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ